มาครับ ตอนนี้ก็มาฮอดสวัสดีครับสวัสดีครับ มาฮอดแล้วนะครับ อันนี้คุณพ่อติคุณตา
คุณตา
โอ้คุณตาเนาะนี่ที่บ้านทางไหนนี่บอกพ่อ ไปหลังรถแล้วนะพ่อ นะครับนี่นะครับมาครับน้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้า
โคล่าโคล่า
แต่ละเฮียน
โคล่าหมอลำมาโคล่าหยุด เอิ้นชื่อนะ
โคลาโคลาโคลา
มาพี่มาพี่
โคลาโคลาโคลา โคลาโคลาโคลา
โคล่า
โคลาโคลา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลีเตียน สวัสดีครับสวัสดีจ้าน้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้านะครับ แต่ละคุณยายไปใช่ละ
อยู่ใน
สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ โอ้ เอที่หมองอยู่ยาย
นี่ละเป็นสิละมองดูก็ได้
ครับผม นึกว่ามันทางหน้าทางใน ออกว่าพี่ โอ้ ครับ อยู่กันจักคนเหรอยาย
อยู่น้ำกัน
สี่คนเหรอครับ
อันสี่คน
ครับ
ยายกับหลาน
เออตากับยายกับหลานตอนนี้ที่อันนี้ก็
ตั้งหาก
พี่น้องกันติครับ
ลูก
โอ้ครับ
โอ้ my god นี่คือนะ
นี่แหละครับเฮียนน้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้าก็ได้นะครับวันนี้มาครับ มือห้องที่เปิดฤดูกาลรอบสองวันที่27นะครับ ก็เลย ได้มารับน้อง นะครับ ไปได้คิดฮอดหมอลำบ่
โอ้ยนี่ผู้นี่
เป็นได
อยากไปก็ยังนี่บ่อยากอยู่
ติ
เอากระต่ายไปน้ำอะไรบ่นี่
กระต่ายไหนล่ะแม่
ใต้น้ำหวาน
ที่ครับ เออเอาไปก็เอาไปแล้วแม่
มันอยู่นี่มันมีผู้ใดเบิ่งได้ผมก็
ติ
เบิ่งให้
ไปตัดอ้อย
อ๋อครับ กระต่ายหน่อย
ครับคือไปทำงานทุ่งหมดละ
โอ้ครับ อยู่บ้านก็เฮ็ดหยังล่ะพ่อ
ผมไปตัดอ้อย
โอ้
แค่ผมก็ไปเก็บของห้างนั่นล่ะ
ท่านนี่ก็ไปเก็บของห้าง
ครับ
กับหลานน้อย
ครับ
คุณยายก็สิไปนำ
ไปน้ำ
คือกันเนาะเออปวดบัด ไปเบิ่งหลาน ครับ น้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มาติปีใหม่อีหล่ะ
ค่ะ
แม่กับพ่อมาบ่ปีใหม่
ไปตัดอ้อย
ผมไปตัดอ้อยแต่คือสิมาหาพ่ออยู่ดอก
ครับเอาคุณยายมายืนน้ำกันเนี่ย ถ่ายรูปเบิ่งให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่ล่ะเฮียนท่านบ้านซองน้องเขาก็ได้ครับพี่น้องครับ เออ เฮียนก็บ่กว้างสนามเล่นบ่หลายปานใดล่ะซ้ำพี่น้องเห็นนี่ล่ะนะครับ นี่น้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้า เออครับคุณตาคุณยายนะครับนี่ล่ะอยู่ร่วมกันสี่คนนะครับ นะครับ ไปเอ้าคนของขึ้นรถบัดนี้คุณยาย
อาจารย์นะครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เดินทางปลอดภัย
คุณตาครับ อันหัวหน้าเพิ่นก็อยากมาอยู่เพิ่นหันติดธุระหลายอันหลายแนว
ครับ
ผมก็เลยมาแทนเพิ่นนะครับมาผมถือสายยาย
ผมถือก็ได้ทั้งนั้น
ครับ ครับไปนี่แหละครับเฮียนซานบ้านซองน้องเขาก็ได้นะครับครับ <laughs> อันนี้คุณป้าป่ะครับนี่
ป้า
อ๋อคุณป้าโอ้มีหลานสาวเสียงดีเนาะคุณป้าก็ได้ <laughs> เออ
ป้าเขาไม่ได้เสียงดีเขาอยากเสียง
ครับ
ให้รับรองกับว่าเป็น
ครับ ครับนี่ของขึ้นรถเลย
เอาลงมาดีๆนี่แหละป้า
แม่ปูเกียมา
อัน
บ่
เอออันนี้เอามาใส่หน้ารถก็ได้น้องละเอามาใส่หน้ารถก็ได้จ้ะรถก็มา
พังทับ
ใส่ก็พอ
ทางในอยู่อะไรปูนี่พังทับ
คือวางกันโอ้ปวกกิน
ไปเบิ่งทางข้างกันด้วยคันบ่เข้าไปทางใน
โอ้เอา
จะเข้าไปทางในเลย
นี่มาเบิ่งความเป็นอยู่ของบ้านน้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้าไปอีหลาผ้าอันไอ้ทั่วเออผ้าไอ้เบิ่งขออนุญาตเด้อคุณแม่เด้อ
ประตู
ให้พี่น้องเพิ่นเห็นนะครับว่าน้องเว้าน้องเขาเว้าสู่ฟังมันเป็นความจริงบ่หรือน้องเขาตัวหรือจังไดพี่น้องเบิ่งเอากับตานะครับ เออ นี่ล่ะเฮียนซ่านบ้านสองน้องเขาก็ได้คุณตาคุณยาย
พอแล้วล่ะ
นะครับ นี่ล่ะอยู่กันจังซี่ล่ะพี่น้องครับขออนุญาตบาดคำเด้อคุณยายเอ้ยเออว่าล่วงล้ำกำไก่โอ้นี่ติอยู่กันจังซี่บ่
จ้า
ใส่เฮียนว่าหัวอยู่ใส่ละล่ะ
นี่จ้ะ
โอ้ปวกขึ้นแล้วตัวนี้โอ้ปวกขึ้นแล้วทั้งเทิงนี่
น้องเก็บของไปแล้ว
อ๋อนี่ตีบ้าน
จ้า
โอ้นะครับ นี่ บ้านน้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้านะครับ ไปอีหลาเขามาเข้าไปเบิ่งโอ้อันนี้เป็นบ่ได้นอนนี่มันบ่ฮึอีหลานอนนี่
นอนจ้ะ
ฮะ
นอนนอกจ้ะ
นอนทางนอกแต่ว่ามื้อนี้เป็นเก็บของบ่
จ้า
โอ้ปวกนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ ปวกขึ้นเต็มเลยครับนะครับ ผุพังแล้วนะครับ อันนี้คุณตาเพิ่นบางไรเพิ่นบ่ทันได้อยากเฮ็ดใหม่บ่ฮึจังได๋ฮึเฮาบ่ทันมีงบ
เป็นที่เพิ่นเฮ็ดใหม่บ่ได้จ้ะ
ที่หม้องน่ะ
จ้ะเพราะว่าเพิ่นสิซื้อแล้วหลังปีใหม่นี่จ้ะ
ไผสิซื้อเจ้าของที่บ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นสิขายหรือเพิ่นสิจังได
เพิ่นสิขายจ้ะ
อ๋อคือพวกหนูนี่มาเช่าเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
มาเช่าแล้วก็เฮ็ดหม้องนี้เฮ็ดบ้านขึ้นมาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
บัดนี้คันเพิ่นเอาที่คืนเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วพากันไปอยู่ไสบัดนี้
ยังหาหม่องอยู่บ่ทันได้จ้ะ
อ๋อ บ่ทันหาหม่องอยู่บ่ทันได้นะครับ โอ้ นี่นะครับ พี่น้องครับ ยามฝนตกสาดบ่ เปียกบ่
สาดอยู่จ้ะ
สาดมาเปียกเลยเนาะนี่เนาะ นะครับ พี่น้อง ความเป็นอยู่ของน้องเขานะครับ โอ้ยครับ ผุพังคักนะครับ หม่องไอ้ปลวกนะครับ เป็นบ้านเช่า เป็นที่ เป็นเฮือนเช่าซื่อเด้พี่น้องครับ เป็นเฮือนของเฮาเองหรือว่าเป็นบ้านของเขาเจ้า
บ้านของเขาเจ้าจ้ะ
อ๋อ เป็นบ้านของเขาเจ้า เฮามาเช่าของเพิ่นอยู่ซื่อๆ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
นะครับ นี่ล่ะหม่องอันที่พี่น้องว่าก็ได้ ที่น้องเขาพูดให้ฟัง เว้าให้ฟังนะครับ ว่ามีปลวกขึ้นหลังคาบ้านนี่ล่ะนะครับ หม่องนี้ล่ะครับ แม่นเฮาซ่อมก็คือซ่อมบ่ได้ละ เพราะว่าเพิ่นสิม้างเฮ็ด เพิ่นสิม้างเอาที่คืนแล้ว
จ้ะ
แม่นบ่ ครับ ไป เฮาไป โอ้ เดี๋ยวไปสอบถามคุณยาย
เปิดประตู
เพิ่มเติมนะครับ นะครับ มาให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ความเป็นอยู่ อีหล่านอนห้องใดซั่น นอนหม่องใด
นอนมุ้งจ้ะ
อ๋อ นอนข้างนอก
มุ้งนี่หนูนอนกับยายจ้ะ สองคนจ้ะ
เอา อันน้องสาวดิ
นอนอยู่ในนั้นกับยายจ้ะ
อ๋อ อ๋อ น้องสาวนอนพี้ นะครับ นี่ครับ ความเป็นอยู่ อันนี้เป็นที่เขาเจ้า ที่เฮามาเช่าติพ่อ
ครับผม
ที่เช่าอยู่ บัดนี้คันเขาเจ้าเอาคืน เฮาสิไปอยู่ไสล่ะพ่อ
ผมบ่ทันเห็นหม่องลงอยู่ ว่าหลังปีใหม่ผมสิไปหาเช่า
ท่านได้ว่าหลังปีใหม่
ท่านได้ว่าดอก เขาเจ้าเอาคืน เขาเจ้าก็สิได้หนี คันเขาเจ้าบ่เอาคืนก็สิเช่าอยู่จั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
หลังปีใหม่เขาเจ้าสิมาซื้อว่าซั่น ผมก็ทันหาหม่องลงได้ดอก
คือเฮามีบ้านเกิดเมืองนอนเฮาบ่ หรือว่าอยู่นี่บ้านนี้เลยบ่พ่อ
บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ศรีบุญเรืองครับ
โอ้ อำเภอศรีบุญเรือง ขายบ้านมาทางศรีบุญเรือง ทางหนองบัวลำภู
ครับ
มาเช่าอยู่ทางพี้
ครับ
มาอยู่ได้จักปีแล้วครับหม่องนี้ พื้นที่นี่
ผมมันบ่ได้อยู่ 20 กว่า 40 กว่าปีแล้วครับ
มาอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
แต่เด็กน้อยซุนี้ทันเกิด
ไฮ่นาสาโทเฮาก็บ่มีว่าติพ่อ
บ่มีครับ
บ่มี
จ้างกิน
มีแต่มารับจ้างกินว่าเถาะ
ครับผม
โอ้
ขออาศัยเพิ่นอยู่
ครับ ครับ โอ้ ก็ถือว่า นี่แหละครับ ฟังเบิ่งแล้วก็เหลือโตนอยู่นะครับ เบิ่งบ้านเบิ่งซองก็ได้ ปลวกขึ้น <laughs> นะครับ
ผมบ่กล้าเข้าไป
ถือว่า โอ้ สู้ชีวิตมาคักอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
ปูนมันก็งะไปแล้ว มันก็สิพังลง
ยังว่าแหล้ว ชีวิตประจำวันเฮาก็มีตั้งแต่ไปหารับจ้างรับบายเอาแม่นบ่พ่อ
รับจ้างซื้อข้าวกินล่ะ ข้าวมื้อ
ตะกี้แม่นตัดอ้อย เดี๋ยวนี้แก่ตัวมาแล้วไปบ่ได้แล้ว มาหาเก็บของเก่าบัดนี้
แล้วกีบตัดอ้อยแน่
อ้อยทางไกลพุ่นแล้ว
โอ้ ไปเมืองกาญจน์พุ้นติแม่
ครับ เมืองกาญจน์ ลพบุรี ไปเบิดนั่นแหละ
เพชรบุรีไปเบิดซุหม่อง
เขาแล้วไปบ่ไหว
ครับ อันนี้ก็แม่นที่เพิ่นคือกันแม่นบ่นี่ครับ
แม่นเบิด
เฮือนป้านี่ก็เช่าเพิ่นอยู่คือกันบ่ครับ
เช่านำกันล่ะ สามหลังนี่
อ๋อ ให้ว่าไทครัวตัวนี้แม่นบ่
ไทครัว
<laughs> เออไทครัวมาขออยู่เพิ่นนำบ้านเพิ่น
คันไปก็ไปนำกันล่ะบัดนี้
ไปนำกัน
คันย้ายคันแม่นเพิ่นเอาที่คืนก็คือไปกับย้ายนำกัน
ไปนำกัน ครับ
โอ้ เป็นที่ของคนบ้านนี้เองนะแม่นบ่พ่อ
ครับ
ไปบ้านหนองแสง
ถ้าไม่น้องแสงต้องไปอยู่พุ่น
โอ้ทางบ้านหนองแสง นะครับนี่แล้วก็ พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับนี่แหละวิถีชีวิตของ ครอบครัวของน้ำหวานน้องน้ำฟ้าก็ได้ มาอยู่นำคุณยายนะมาพี่นี่ล่ะ เป็นจั่งใด เดี๋ยวตวนยายบ่
เฮ็ดเติมจ้า
อันเกิดเพิ่นบ่ให้อยู่ให้นั่นอีหลีเฮาก็ต้องไปหาทางอื่นอยู่แหล้วเนาะแม่นบ่
ตั้งใจลูกตั้งใจร้องตั้งใจเต้น ไป
อันนี้หลานนี่หลานสาวนี่มักร้องมักรำมาแต่ผัดใดเลยแม่นบ่คุณตา
เนี่ยผู้เนี่ย
ไปเข้าโรงเรียนพุ่น
มัก ลำมักร้องอีหลีเนี่ย
อยู่โรงเรียน
ตั้งแต่เข้าโรงเรียนพุ่นน่ะติ
ให้ว่า
ครับ
หัดเต้นมาแต่อยู่อนุบาล
นี่ที่ไปร้องเพลงก็นั่นล่ะได้ประกวดอิหยังเขาโบ
เอ้ไปประกวดก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาตลอดล่ะติแม่
ร้องตาม ครับงานวัดงานว่าที่หนึ่งที่สอง
ที่หนึ่งที่สองที่สามไปซั่นแหล้ว
สาม มันแพ้เงินเขา
<laughs> เออธรรมดาแหละพ่อ
<laughs> ครับ
เออ เด็กน้อยเขามีพรสวรรค์อยู่ดอก
ครับ
เออ คือว่า มีความสามารถ
ครับ
หาผู้ เสียงดีมันก็ มีหลายอยู่ดอกแต่ว่าหันผู้จั่งซี้นี่มันหันมีน้อย
แม่น ครับ
นะครับต้นทุนเฮาบ่หลายจั่งซี้นะ
ครับผม
ทางใจเฮาก็อยาก ไปทางมันนั่นพู้นล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่ผู้เดียวก็ไปได้เนี่ย
บัดนี้
มักคักหลายเนี่ย
ไป
น้ำหวานเนี่ย
ไปผู้เดียวก็ไปว่าติ
ไปเขามาหาก็ไป ผู้เดียว
ไปอยู่นำอันคณะอิหยังก็เพชรเมืองไช
เพชรอีสาน
เพชรอีสาน
โอ้เพชรอีสานไปอยู่ได้จักปีแล้วพ่อ
อยู่ปีเดียว
โอ้ย อยู่เลย ปีกว่าบ่
ปีเดียว
ปีเดียว
ปีหนึ่ง ว่าติ บัดนี้ การเรียนการศึกษาน้องเขาก็ได้เรียนอยู่ปกติอยู่
เรียนอยู่กศนครับ
อ๋อเรียนกศน.
ครับ
อ๋อเรียนเป็นโรงเรียนนอกระบบเนาะ
ครับ
เพราะว่า คุณตาคุณยายก็ งบบ่หลายก็เรียนไปตามนี้แหละเนาะ
ครับ
บ่คันที่เขาอันนั่นนำหมู่โรงเรียนมก็เข้าบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีเงินเสียค่าเทอมค่านั่นอันนี้ มันหลายอย่างค่าชุดค่าหยังเขา
ครับเฮาก็เอาทางนี้เอาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ คุณแม่ของน้องเขาไปทำงานอยู่ไสล่ะคุณตา
ตัดอ้อยรับจ้างครับ
แม่น้องเขานะ
ครับไปเช่าบ้านอยู่
เขาออก บ้านไปอยู่ต่างหากเขา
น้องอ้อเช่าบ้าน
อ๋อ
พ่อแม่เลิกกันแล้วเขาก็มาเอาผัวใหม่เขาก็อยู่นำกันเขา
อยู่กันนี่ล่ะ
ก็แยกทางกันไปคนละทาง
ครับ
พ่อแม่ก็แยกทางกัน โอ้ยายเป็นผู้เลี้ยง
ครับ
เป็นผู้เบิ่ง <laughs> นะครับ
เขาก็เอิ้นแม่แม่อยู่ซั่นน่ะเขาบ่เอิ้นยายเดะ
เลี้ยงมาแต่น้อยๆพุ่นล่ะ
ครับ แต่ว่า
ครับ
แม่นี่มาหาดูบ่กับพ่อ
ก็อาทิตย์สองอาทิตย์จังมาเทื่อหนึ่ง มาให้เงินพุ่นละ 40 50 พุ่นน่ะล่ะ
พ่ออยู่เมืองกาญพู้นน่ะ
เต้พ่อบ่ติดต่อมาแล้วบ่
พ่อเอาเมียใหม่อยู่เมืองกาญบ่เซาติดต่อแล้วแต่กี้ติดต่อดู๋อยู่
โอ้ยจักตายยังบุ
แล้วนี่บ่ติดต่อ
เดี๋ยวนี้บ่ติดต่อต่อมาเลย
ครับ ติดต่อเลย
แต่ว่าผู้แม่ก็แม่นลูกเราเนาะแม่เนาะเขาเจ้าก็จั่งใดก็
ครับ
มาคือเก่าล่ะพ่อแม่ก็อยู่พี้ลูกเต้าก็อยู่พี้เนาะ
ครับ
ผู้พ่อก็ บ่ได้มาติสาบสูญไปแล้วติ <laughs> ขาดการติดต่อไปเลยว่าติ
ครับ
พากันได้กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้พ่อ
ผมไปตัดเอาแต่ว่าผม ทำไมผมบ่กินดอกข้าว
น้อยๆ นี่กิน อีกนึงกินมาม่า อีกนึงกินก๋วยเตี๋ยว
ส่วนมากมาม่าก๋วยเตี๋ยวหั่นละ
กินข้าวดอกอาหาร
ข้าวบ่กิน
บัดนี้มีแววมีอันหา มันผุมันพังลงนี่ ว่าสิเฮ็ดใหม่บ่นี่พ่อ หรือจั่งใด
ก็จะเฮ็ดอยู่นั่นแหละ แต่ว่าหังหลังปีใหม่แล้วจั่งสิรู้
คือต้องฟังคำจากเจ้าของที่เพิ่นก่อน ครับ ว่าเจ้าของที่เพิ่นสิเอาที่คืนบ่ ครับ คันเพิ่นบ่เอาคืน เฮาก็จั่งค่อยสิหาไม้หาวิธีการมาเสริมเติมต่อบ้านเฮาเนาะ ครับ พ่อเนาะ เพราะว่าปลวกกินหลายแล้วเด้
แม่น
ผมเบิ่งมันน่าสิผุลงแล้วเด้
ผมไปนอนอยู่ทางใน ดังหึ่มลงโลด มันทับลงหั่นน่ะ ผมก็ออกมานั่นแหละ ผมย้าน
ลงเดียวแล้วไม่หัก
ปูนมันสิลงแล้วปูน
ครับ พ่อนอนอยู่หั่นบ่ครับ
ครับ ก็ผมเลยออกมา
ฝนตกจั่งซี้ มันสาดมันหยังเข้ามาเปียกบ่พ่อ
หัวเบิดเดี๋ยวนี้
แต่สาดยุ่นแล้วรอดนี่
อ๋อ
ทั้งนี้ก็สาดไป ทั้งนี้ก็สาด อาศัยนอนอยู่ข้างนอกแหละครับ
ทางในคือนอนบ่ได้เลย
บ่ ผมย้าน
โอ้
ได้ห้องเดียว ห้องลูกชายนี่
ครับ คือทางนอกนี่ก็พอส้นอยู่เนาะ ครับ ส้นเฮา
พอส้นอยู่ อันแห้งครับ หน้าฝนก็เปียกเบิดนั่นแหละ ไหลเต็มเบิด
คันมันนั่นสาด มันลม มันหยังก็เปียกแล้วติพ่อ
ครับผม
นะครับ นี่ล่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้ำหวาน น้องน้ำฟ้านำนะครับ สาวน้อยจากเมืองอุดรนะครับ ผู้มีความใฝ่ฝัน อยากสิเป็นศิลปิน อยากเป็นดาว อยากเป็นนักร้อง หมอร้องหมอลำ ได้เข้ามาสู่ชีวิตต่อในเส้นทางความฝันเจ้าของ บัดนี้ก็ให้ตั้งใจเอาเนาะ คุณพ่อเนาะ
ครับผม
คุณพ่อคุณยายก็ฝาก คุณตาคุณยายก็ฝากไว้ทางหมอลำเพชรลำเพลินก็สิดูแลเอานั่นล่ะ
ครับ
ทางหัวหน้าผู้บริหารเพิ่นก็บ่ได้นั่นดอก เพิ่นก็ฮักอยู่ น้องเขาก็น่าฮักอยู่
ครับ
นะครับ ก็บอกว่านอนสอนง่ายอยู่เนาะ
ครับผม
คุณพ่อ นั่นล่ะพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิได้พาน้องเขาเข้าสำนักงาน จั่งใดก็คันเป็นห่วงเป็นใยก็จั่งค่อยโทรหาเอา
ครับ
เนาะ คุณพ่อเนาะ คันคิดฮอดกันก็ได้
ครับผม
คิดฮอดก็ยังโทรหาเอา คุณยายก็ไปนำอยู่ คันหาไปร้องไปรำก็จั่งค่อยนั่น คันบ่มีงานก็จั่งค่อยขึ้นมา
ครับผม
สละ นะครับ ไป คุณพ่อเฮา
ครับเด้อ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากคุณยายเฮา ไปเด้อแม่เด้อ บัดนี้ครับ คุณป้า สวัสดีครับ ครับผม
ร้องเพลงม่วนๆ นะล่ะเด้อ
<laughs> ตั้งใจเอาบัดนี้
ตั้งใจเอาลูกเด้อ
ครับ
ไป ง่าย
ไปครับ
อย่าผิดกัน อย่าทะเลาะกัน
นะครับ นี่แหละพี่น้องครับ ชีวิตของคนเฮา มันกะบ่สวยหรูไปทุกคนเนาะครับ พี่น้อง ก็ฝากพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้น้องๆ เขานำนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ แรงเชียร์แรงใจให้น้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้า ครับ
ไปแล้วบ่
ไปคุณยาย เป็นที่เช่านะครับพี่น้อง จักไร่ล่ะคุณแม่หม่องนี้
มัน 70 กว่าตารางวา
โอ้โห 70 กว่าตารางวา บ่ถึงไร่ บ่ โอเค ไปนะครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ก็ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้ากับคุณยายนะครับ เด็กน้อยสาวจากเมืองอุดร ผู้เดินตามฝันนะครับ ไปสู่การสู่งานทางหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อันเช่าอันบ้านนี่เดือนละจักบาทคุณยาย เดือนละ 1,000 ค่าน้ำค่าไฟเสียเอา
เสียเอา
เดือนละ 1,000 นะครับ พี่น้อง ค่าน้ำค่าไฟก็ต่างหากเนาะ
ค่าน้ำค่าไฟต่างหาก
นะครับ พี่น้อง เดือนละ 1,000 ถือว่าแพงบ่สำหรับคุณยายว่า
ก็มันก็บ่แพงดอก มันหลายหลัง คนละ 300 กว่าบาท
โอ้ คือในพื้นที่นั่นว่าเถอะ
จ้ะ
บ้านที่จักหลัง อันในพื้นที่ 70 ตารางวานี่ติ
จ้ะ
ก็คือมีเฮือนสามหลังแม่นบ่
มีสามหลัง
ของคุณยายกับของ
ช่วยกัน
ป้าก็ออกหารกันผู้ละ 300 กว่าบาทนี่แม่นบ่
จ้ะ
นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ พื้นที่คันห้า เขาให้เช่า อันค่าเขาเอาที่คืน คันเขาเช่าให้เช่าก็ได้ไปหาหม่องใหม่แหละติ
จ้ะ
นะครับ เอา พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายนำ กับน้องน้ำหวานน้องน้ำฟ้านำเด้อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ